คนคนคน
อะไรที่กินข้าวเลย
แต่ให้ให้แอลินกินอีกกล่องละ
อืมโหตัวร้อนนะเนี่ยพี่นี่ยาทานไหม
อาพาราให้กินแล้วไงตัวร้อนอ่ะ
โอ้ไอไอ อาจ๋า อาจ๋าอาจ๋า อาจ๋าไม่กินข้าวเลยไงนะ กินนิดนึงลูกสาวได้สบายใจ นะ เอาแหม่มนิดนึงได้ปะ นิดนึงได้ปะ พอลืมตาหน่อย ลืมตาหาลูกสาวหน่อย เออคิดถึงลูกสาวไง
อ่ะอ่ะก่อน
เมื่อเช้าไม่กินข้าวเลยเหรอ
เมื่อเช้ากินได้สามคำโจ๊กแล้วก็ไม่กินจนเช้า
ต้องไปโรงพยาบาลซะมั่งไปไหม ไปโรงพยาบาลไหม ต้องกินก่อนนะกินให้ลูกสาวดูก่อน นะ
อาสิอาสิ
อ้าม
เหม็นจังเลย
อ้าม
ไม่เอา ใส่มาเลยให้เลย
พี่อุ่มเคย วุ่นวายใจบ้างไหมครับ ไหนจะเรื่องหน้าที่การงานภาระปัญหาเรื่องเด็ก ไหนจะเรื่องเอ่อ ทางบ้านเรื่องคุณพ่อไหนจะเรื่องเอ่อ ครอบครัว
ก็ถ้าถามว่าเป็นไหม ช่วงนี้เป็นบ่อยมาก เป็นบ่อยเพราะว่าพี่จัดการกับ ตัวเองไม่ได้ งานมันก็ด่วนไง พี่รับภาระงานเยอะมาก ก็ ห่วงเขาด้วยแต่ถ้าวันปกติเนี่ยพ่อเขาไม่เป็นไรก็คือทานข้าวปกติอะไรไม่เป็นไรแต่อาทิตย์นี้เนาะ อาทิตย์นี้เนี่ยพี่นี่จะโทรหาบ่อยมากว่าป้าไม่กินข้าวอีกแล้วกินแล้วอาเจียนก็จะทุกข์
มาสองสามวัน ร้อน
ทุกข์มากระหว่าง บอกพ่อว่า
เรา จะไม่บอกก็ไม่ได้
<coughs> ก็จะกังวลใจมาก
พอไปถึงที่ทำงานเหมือนสับสวิตช์ไหมครับหรือว่า มันก็ยัง ค้างคาไป
พอไปถึงที่ทำงานเนี่ยพอจับงานแล้วมันก็ก็ต้องหยุด ต้องหยุดค่ะก็ต้องทำทำทำ
เรื่องแยกแยะมันยังไงครับ เออ มันต้องคอยหาอะไรแบบ ทำให้ตัวเองแบบเอ่อ อะไรอ่ะ
ก็ บอกกับเขานะว่าพ่อจ๋าให้ลูกสาวไปทำงานหน่อยเนาะลูกสาวต้องไปหาสตางค์
ครับ อืม
ไม่งั้นเราก็จะลำบากกันมากเลย
ครับ
ต้องตัดใจ ก็ต้องตัดใจ แล้วก็สบายใจอยู่นิดนึงตรงที่พี่นีเนี่ย
อืมครับ
ไม่ได้เป็นแม่บ้านธรรมดา
ครับ
เนี่ยก็ไม่ใช่แม่บ้านธรรมดา
บางเวลาต้อง ต้องหาอะไรมาทำทำมาให้มัน
ก็
ได้ลืมลืมบางเรื่องบางราวไปอย่างนี้ไหมครับ
งานงานคือสิ่งเดียวที่ทำให้พี่พี่ดีขึ้น
อืม
มันเหมือนกับที่คุณจะถามว่าวันนี้จะทำยังไง ก็คือวันนี้จะต้องกลับไปก่อน กลับไปเพื่อไปทำงานที่มัน มันด่วนๆหลายเรื่อง
นี่ตอนนี้คือเอ่อจะทุ่มกว่าจะสองทุ่มแล้วนะครับ
ก็ก็ทำได้
เดี๋ยวก็ต้องกลับไปที่โรงเรียน
ค่ะ กลับไปที่โรงเรียนทำงานสักชั่วโมงหนึ่ง
ไปทำงาน
มันต้องการเวลาที่นิ่งๆอะไรเงี้ย ก็จะทำได้ทำเสร็จก็จะขับรถกลับมา
นี่คือถ้าเป็นปกตินี่ก็คือตั้งใจที่จะนอนที่โรงเรียน
นอนกับเขา จริงๆจริงๆถ้าวันที่เขาไม่เป็นไรเนี่ย ก็นอนที่โรงเรียนได้ค่ะ
สสมมุติว่าวันนี้ถ้าสมมุติว่าคุณพ่อปกติ
วันเนี้ย ค่ะ ก็นอนที่โรงเรียน
อืม
นอนที่โรงเรียนได้ไม่เป็นไร
ไม่ว่าที่มาที่แท้จริงที่ทำให้ครูอย่างครูอึ่ง ทุ่มเทชีวิตทำงาน ชนิดที่เรียกได้ว่าลืมตายจะมาจากอะไรก็ตามนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดมันก็ควรจะทำให้เราคิดได้ว่า ปัญหาส่วนตัวนะครับไม่ใช่ข้ออ้างในการทำหน้าที่ หากแต่มันคือหน้าที่ต่างหากครับที่เราจะต้องเข้าไปจัดการไปจัดวางมันให้ได้ นอกจากนั้นนะครับมันยังทำให้ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ซุกซ่อนชีวิตซุกซ่อนอดีตที่เจ็บปวดรวดร้าวไว้นะครับ สามารถที่จะปลดพันธนาการปลดความโศกเศร้าออกไปจากชีวิตได้บ้างแล้ว มันยังทำให้เด็กอีกคนหนึ่งครับ ที่มีชะตากรรมชีวิตบางเหลี่ยมบางมุม ไม่แตกต่างกันนะครับ สามารถมีตัวมีตนได้รับโอกาสแห่งชีวิต รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเรียกว่าเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาได้
นี่ไง รับสมัครประกวดร้องเพลง
อืม ร้องร้องเพลงวันไหนวันนี้
ก็วันนี้สมัครแล้วก็พรุ่งนี้ถึงจะพรุ่งนี้ถึงจะประกวดนะคะ
หนูต้องมารายงานตัวก่อนห้าโมงเย็นนะลูกประกาศ
แยกหญิงชายใช่ป่ะ
เอ่อแยกหญิงชายไหมคงไม่แยกกันเนี่ยรวมไปเลย
โอ้โหกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ
ทำไมอะ ทำไมอะ
มันจะแพ้ผู้หญิง ออกประกวดรอบเราแพ้อะ
ทำไมอะก็มันมันไม่ได้อยู่อ่ะมันไม่อยู่ผู้หญิงผู้ชายมันอยู่ที่ว่าหนึ่งคุณแต่งตัวและเลือกเพลงเหมาะสมกับที่คุณร้องอักขระอะไรพวกเนี้ยท่าทางการออก acting อะไรพวกเนี้ยมันเป็นลักษณะอย่างนั้นมากกว่า ใช่ไหมแล้วจุ๋ยทำได้ไหมล่ะ
ก่อนจะพาฉุยไปประกวดร้องเพลงในงานลอยกระทงที่วัดประชาสรรค์คืนนี้นะครับ ที่ห้องสมุดของโรงเรียนตาคลีประชาสรรค์ตอนนี้ภายใต้การช่วยเหลืออย่างแข็งขันของบรรดาลูกๆนะครับ ครูอึ่งของเราก็กำลังรวบรวมผลงาน เพื่อที่จะส่งตัวเองเข้าประกวดเหมือนกันครับ
เดี๋ยวเอาเก็บใส่ถังเป็นผลงานการเยี่ยม ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามถึงสี่สิบสอง
นี่พี่อึ่งทำอะไรเยอะแยะเลยครับ
ค่ะก็ พี่อึ่ง พี่อึ่งจะส่ง <laughs> ผลงานรางวัลครูดีในดวงใจอะค่ะ ซึ่งซึ่ง จริงๆแล้ว
ประกวดเหรอครับ
ประกวดค่ะจริงๆแล้วตั้งใจว่าจะไม่ส่งทีนี้เขาบอกว่าไม่มีใครส่งเลยเพราะเวลามันกระทันหันมากเลยเขาเห็นว่า พี่อึ่งมีมีผลงานที่ทำอยู่อยู่แล้วเพียงแต่แค่รวบรวมงานที่ทำเนี่ยเอาไปนำเสนอเนี่ยจะทันไหมก็เลยทดลองทำดูค่ะ
ครับ ชื่อรางวัลอะไรนะครับ
ชื่อรางวัลครูดีในดวงใจ
ครูดีในดวงใจ
ค่ะชอบชอบชื่อรางวัลมากเลย เลยต้องยอมเสียปณิธานตัวเองว่าจะไม่ทำผลงานอีกต่อไปแล้ว ฉุยทำหน้าที่ฉุยให้ดีที่สุดครับ
เขาหกโมงไม่ไม่ไป
เอ้ยไปที่โอ้ยแม่ไหนมันจะไม่ไปดูลูกมันร้องเพลง
ไปให้ทันด้วยแม่
ถ้าฉุยไม่ร้องอะไรแม่เขาจะไม่มีความสุข
โอ้โห
เออ
เออว่าน้าอ้วนพูดโดนใจจริง
แล้วถ้าแม่ไม่ไปแม่ก็จะไม่มีความสุข
ก็อย่าเอาเป็นเงื่อนไขสิเออในเมื่อเขาทำงานอยู่เผื่อมันหงุดหงิด
ๆเออ เออ อ่ะโอเคเดี๋ยวแม่ตามไปบึงร้อยเมตร โอเค อ่ะไปไป
คืนนี้จะนอนหลับไหมเนี่ย
คงหลับนะฮะ
ทำไมคงอะ จริงตื่นเต้นปะ เฉยๆเลยเหรอ
คิดซะว่าพรุ่งนี้ไปเรียน และตอนเย็นไปฝึกร้องเพลง
ต้องคิดอย่างนั้นใช่ไหม
จ้ะ
มันจะได้ที่หนึ่งหรือมันได้ที่ไหนก็ช่างมันเรา ร้องให้คนดูเขาชอบเราก็พอแล้ว บางทีคนได้ที่หนึ่งอ่ะ ได้รางวัลจริงแต่คนดูอาจจะชอบคนได้ที่สามก็ได้คนอื่นก็ได้ไม่จำเป็นเข้าใจป่ะ